เราได้ขวานมาผมว่าเดี๋ยวจะลองเอาขวานไปเปิดประตูประตูเนะ่าจะใช้ขวานทำอะไรสักอย่างครับหยิบขวานมาด้วยอุ้ย <c oughs> ไม่ดีหมดีหมดทีวีแต่ตอนเรามาสำรวจรอบแรกนี่หยิบไม่ได้นะตรงนี้มีทีวีอยู่เเปิดทีวีครับดูข่าวอ,อไม่มีสัญญาณครับมีกองพยาบาลไม่มีอะไรนะกองพยาบาลอันนี้ก็เป็นที่นอนเปิดเลือ่อนะครับ ขี่มันท้ายตุ๊กนิ้วเป็นไงบ้าง It's okay. Thanks for fixing it. I'm gonna keep looking around. Okay. ใช้ขวานเปิดประตูนี้ไม่ได้นะครับต้องไปหากุญแจครับไม่อยากคุยกับสองพ่อลุงนี่เนละ เป็นคุเกนเนี่ยคุณเป็นไงครับซึมช็อกเลยครับตั้งแต่ดีไม่โดนกัด way in here. ตอนแรกดื้อๆอยู่เห็นโดนซอมบี้ตปบไปทีเดียวนี่เงียบไปเลย she's good i think she's a tough one right there she's just a little girl ken what are you saying lee she spent days surviving on her own that's right not just any little girl can do that what's the plan hang tight i suppose seems pretty dangerous out there so we ought to wait for things to clear up you said your family was from here in macon that's right <laughs> that where are they should we go looking for them I don't know. Well, wouldn't they be at their house or somewhere like that? Cat, it's not our business. Uh, I'm not sure they made it. We passed some houses on the way in and things are pretty bad here. Well you just don't know. Better get back to getting this guy's medicine. Hmm. Take your time. Uh <coughs> dip. Yeah, dip Okay. Kim and high Everything okay? Mm-hmm. Kim and How are you doing, Glenn? you yeah. What's your next move? I don't know. I mean, you guys seem okay. What about your family? Yeah. I. I. Forget it, man. That's your business. I hate feeling like I can't do anything. I know the feeling, man. Do you know the combination for the lock on the gate outside? Why? Oh, you know. I thought I'd go stretch my legs. You're probably better off breaking it if you have to. Try to get some rest. Huh. Yeah, right. Okay, let's talk Hey, Carly. Hey radio sound too good. Are you okay? I'm fine. I'm fine. It sounds like ถ้าโดนแย่งปืนไปแล้วก็เอาปืนไปนดุกมาคุยกับดุกเถอะุกชวนออกไปดูข้างนอกตลอดไปน่าจะออกไปทางประตูเดินที่มีซาเบียเยอะครับนี่แต่ตอนนี้เรามีเรามีรีโมดอยู่รีโมด Think you can do anything with this? Right. What I could what do. What's that? It's universal. I could program it to work with those TVs across the street. Just hope the power is still on. You can just do that. <they're> I memorized all the. <laughs> ลด50%นนสุดยอดมันเลยถ,ถูถูเขาใส่ถูถูให้เกิดไฟฟ้าสถิตแล้วก็รีโมทต,ติดขึ้นมาได้แต่เมื่อกี้ที่เราลองกับไอ้ทีวีในห้องนี่นก็ที่ยิงรีโมทก็ติดนะแต่สัญญาณน่าจะไกลนะน่าจะเรียกร้องความสนใจให้ซอมบี้เดินไปแต่ ดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยได้ยินน่าจะทำอะไรเพิ่มเติมมีขวานอยู่อ่ะตอนนี้ยังที่ตัวดีมีขวานเอาขวานไล่คาทีละตัวไหมประตูันี่อะไรใช่ใช่ีโมอน We can't even think about going out there, unless the keys are out there, for sure. Hey, what are you doing? We can't even think about going out there, unless the keys are out there, for sure. I can't reach that brick. That guy over there has the keys. How can you be sure? I found this in the office. เขาบอกผู้ชายใส่ชุดเหมือนกับที่เจอรูปในออฟฟิศนะครับก็เป็นเป็นน้องชายลีหรือเปล่าเพราะลีฉีกลูกตัวเองทิ้งออกไปตอนที่ว่าคาร์ลี่เข้าห้องมาเนี่อะไรเนี่ยฝันไปเลยนั่นไงใช้ขวานคักกุญแจครับโปล่เข้าไป extract those carefully. things เปิดกุญแจแล้วก็วิ่งควงฝานเลยไหมเนี่ยเราหยิบก้อนนี้ได้ครับเป็นน่าจะเป็นก้อนอิดนะครับเขาให้เราเคลแขวงไปที่กระจกของร้านอิเล็กทรอนิกส์แวะเขาครับเรื่อง ใช่ใชไฟฟ้าโอ้โหนนทีวีเสียงดังขึ้นครับเสียงรอดออกมาจากกระจกได้แล้วซอมบี้โอ้ตอนนี้คอมบี้คอยพ่อซอมบี้ให้ความสนใจครับตอนนี้มาที่ได้เวลาแล้วน่าจะเดินไปเอากุญแจคค่อยๆไปครับระวังตัวด้วย หลานยาชื่อบตเหรอบัตฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ไม่รู้ว่าตายหรือยังครับรว่าเกิดอะไรขึ้นแน่เฮ้ยเบาเบาไม่กิดเรียกมาตกใจแบบ ีฉันต้องทำแบบนี้ตอนบบน, <c oughs> นี้รีดนี่เขาเป็นซอมบี้แล้วรีดตัดใจทารีแต่เป็นรีบาเทอร์ครับเป็นขึ้นโดยรีบาเทอร์น่าจะเป็นน้องชายของรีอ้ยตกใจวมด โอ้ยโอ้ยฟันหัวโอ้ยฟันหัวที่ลีโอ <she> <spe 74 anh emen> ้แล <the freaking> ้ว <that> ล <'s really Arizona> ีไม่ฟันหัวเลยหลับตาฟันแน่เลยนะเขาให้หาคนแจครับ ตอนพันน้องชายลีก็เสียงดังมากนะวิ่งไม่เอาขวานไปด้วย ดีเศร้าเลยนะอันนี้ทหวรเรลย่ครได้กุญแจมาแล้วโหเราได้กุญแจที่ช่วยเราเข้าห้องเลยนะช่วยช่วยเอาแจไปเปิดครเปิดห้องแหมอุตส่าห์อยู่ในห้องกันสองต่อสองนะครับ อันนี้บังคับให้เราเดินนะครับเอ้าโสัญญาการขโมยดังนะถ้าไขกุญแจก็ไม่น่าจะมีนะอันนี้เสียงเสียงขโมยดังนะน่าจะดังมากอันนี้สมพี่ที่อยู่ไกลๆนี่ได้ยินนะได้ยินเสียงอนะอันนี้เดินไปละ มีใครครวงปักที่ไหล่เหรอโอ้ยเดินเอ,เอียงๆนะอ๋อแผลอะไครับหึงแหงไปเต็มนะครับพีแท็กพีน้อยครับตอนนี้ทยอยกป็นมาหมดโอ้มีตัวกระดุกกระตุกที่ถนนดะ้ะตอนนี้ข้างในนี่รุนวายครับ แคนนี่วิ่งสั่งงานนะครับเกนลีอยู่กับคิมเมทายนะคาร์รีกับล,ลูกนี่น่าจะเป็นแฟนกันทับยืนจับมือกันอยู่อันนี้เอาขวานมาจากไหนอีกเนี่ยวิ่งเมื่อกี้มาไม่มีขวานอนะันนี้เอาขวานให้แคนนี่ไปนะมีคนเรียกเกนนะครับ เก็นไปอันนี้ลีมาช่วยได้ประตูแทนเกนนะเฮ้ยลีผมคิดว่าโอ้โหเรามาชมตอนหน้าสีหน้าขวานอ้โหูอนที้ซอมบีสอมบีแบบถีบประตูนะเอา้าบันประตูไว้แต่มาพังด้านข้าง โอไม่หายไปหาไอที่แข็งแรงรอันนี้รีสั่งให้คีมนันไทยไปหาของนะครับจเจอหรืยงังไม่หายรอก่อนี่พึ่งใช้เมยใช้เมยเมื่อกี้เองกระถามอ,อ้าตะลุกวิ่งเมื่อกี้ตัวหัตายกันอยู่สามคนยังเอาไม่ค่อยอยู่ครับนี่สั่งให้รีคีมันไทยได้ไหมเท้ามาครับ เอาไม้เท้ามาขัดประตูไว้ก่อน,นครับน้องแต่ลูกมันกี้วิ่งไปไปโดนผีจับโอ้คาร่ก็โดนครับเอาเหมือนให้เราเลือกว่าเราจะต้องช่วยใครนะครับระหว่างลูกกับคาร่กิมพันทายช,ช่วยใครดีลูกกิมพันทายเอ้า เอาช่วยคาร์ลี่เอาคาร์ลี่ก็คารี่นี่มาหยิบกระเป๋าคาร์ลี่หยิบแม็กกาซีนปืนนะครับใส่กระสุนอุ้ยอุ้ยโดนลากเลยนะครับโอ้ยไปโอ้ยขีดไม้ท้ายขีดไม้ท้าย อุยอ้ยอุ้ยปล่อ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 ยเ <c oughs> ออปล่อยขีวเป็นท้ายไปไปไปเอา้าอ,อุ้ยโหวิ่งไปดิเอา้าเอา้าเอา้าเอ้าเอ้าตาลุงมาต่อยเฉยเลยอุตส่าห์ไปหายาหากุญแจเอาแค่นี้เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะฟัน <c oughs> เรา ดีแค่นี้มาช่วยครับเมื่อกี้มกี้โดนตะลุงต่อยล้มไปแล้วครับซอมบี้นอนอยู่ข้างๆเนะี่ยโอ้ยอยู่ดีมาต่อยเราเฉยเลยไม่รู้ทำไมเป็นคนแบบนี้เนะนี่ยมีซอมบี้อยู่นะเราก็อุตส่าห์ช่วยนะอืมตะลุงนี่เร็วจริงๆคิมมิทายยืนมองซอมบี้กระดึ๊บอ๋อเดลลี่ลาก มีมีเจ้หมูกระทะอยู่ในนั้นด้วยครับวันนี้น่าเราน่าจะเอาจากจุดนั้นนะครับแต่มามาที่โรงแรมเพราะแต่แรกเราก็เคลียซอมบี้ไปจำนวนหนึ่งแล้วครับ <S <S ที่อยิ่มาแสงปืนครับ เสียงคนร้องให้ช่วยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อกี้รีมองรูปรูปน้องนี่าเป็นรูปครอบครัวรูปพ่อแม่คนระับอันนี้เราเดินมาหาเกนคนระับ <Hey, Glenn. S 1> เกนเกนฟังวิทยุในรถอยู่นะครับไม่รู้แต่ล <c oughs> ุงแล้นยังเก็บจมูกอยู่เลยครับเนี่ย ก็ลุงมาต่อยเราทำไมนะมันเกณฑ์บอกอยากจะขอขอออกจากที่นี่นะน่าจะอ,อยากขอแยกตัวไปนะครับลร่ี่อาจจะพูดอะไรลีห้ามนะครับ ไเปเพื่อคนเขาจะไปอยากไปลงังหวังว่าเราจะได้เจอกัน,นเพลนพนุ่มเกาหลีไม่รู้เป็นอะไรกับเจมุก,จมมกทานนะเกรนะพอมาช่ยมมวยแล้วเจมุกทานยิงตัวตายนี่ก็แลดูเศร้าดูซึมไปเลยนะครับ เป็นแฟนกันรื้เป่านี่เกณฑ์อไปนะครับเมื่อกี้ว่าจะขับรถไปไหนไปแอเรนตามีตะลุงเย็นก่อนอกอยู่เดอเอาขวานเคนนี่มาฟันตะลุงเขาีเไมนหมั่นไส้เยนะเคนนี่ขอขวานหน่อยดิเขียน we do hey about clementine yeah earlier i said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her you did well i still think that's true but after what i saw today i think between you taking care of her and her taking care of herself you two are gonna be just fine thanks, thanks kitty โอเคอยู่นะครับรอการดูเลยคิมมิทายอันนี้ให้เราเดไปไหน,หนอ่ะหมอตอนนี้มีคาร์ลี่อยู่นะคาร์ลี่ How you doing, Carly? I'm okay, you know. Considering I do. Yeah. I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we? I don't think so. น่าจะน่าจะเป็นแฟนนะดุ๊กไหมน่าจะเป็นแฟนคาร์ลี่ครับเมื่อกี้ยืนจับมือกันอยู่ I think that I liked him. It's okay. Thanks, though. There's been a lot of death in the past few days. Anyway, I'd rather be alone, I think. I understand. Wait, Lee? Wait, Lee. Wait, what is it? How did you choose? I hated you. Choose? We're both We're you picked me. คิดว่าต้องการความช่วยเหลือไหเออมันมีตัวเลือกของเขาให้เลือกถ้าเขาให้เลือกสองคนก็จะเลือกสองคนหรอกคารี่เอ้ยเมื่อกี้ามคิมเนทยแล้วคิมเหนไทยหไปทางโน้นนี่เด็กพูดเลยกับคิมเมนไทยพูดไม่หยุดเลย

ขอโทษคิมเป็นทาย่าเสียใจใช่อะไรติดต่อกับพ่อแม่ติ e ลองดาแลลีสงสัยจะเรียกเราไปเดี่ยวมา abusive... โอ้โหกระายเลยทีมเออแตลุงลลี่รถแกเป็นใครฮะอุตส่าหร์อุตส่รหราห์าช่วยดูทำหน้าทำตามาต่อย ถูกมีอะไรจะไม่ช่วยเหรอเลลี่ขอเวลาสักครู่ครับเรียกเราไปคุย e ั for ลี u พอเตอต่อยฉันอะเจ็บจมูกไม่หายเลยอะเลลีตั้งหักรึเปล่ We're lucky to have you. I hope that's the sound of us winning this thing. Me too. This motor inn's pretty damn defensible. We block off the entrances with some cars keep someone on watch. We could stay here until the military rolls through. I actually live in that land. Me too. We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home. พอที่จะไปที่พ<า>ัก <ผม S 1> ที่ <จะ S 1> อยู่ได้นะเป็นบ้านได้นะไ,ไ,ไฟดับเอ้าเอ้าเกิดอะไรขึ้นอีกครับเนี่ยเอ้าติดตามเราต่อไปครับมีตัวอย่าง น่าจะเป็นตัวอย่างของอีพิโซดสองนะครับาครีเปลี่ยนชุดแล้วลีนี่ยังชุดเดิมอยู่ลีกับคริมติยนี่ยังใส่ชุดเดิมอยู่ไม่มีชุดเปลี่ยนมีมีสไนเปอร์เลในเรื่องน่าสนใจมากเลยนะอีพิโซดสอง

น่าจะจบเอพิซดหนึ่งแล้วครับโอ้อเอพิซอดสองน่าสนใจมากเลยครับก็หวังว่าจะติดตามเอพิซอดสองกันนะครับ